สวัสดีค่ะเข้าครัวกับครัวคุณวีนะคะ ค่ะวันนี้นะคะเรามีเคล็ดลับดีๆในการปอกหัวปลีมาฝากเพื่อนๆนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการทำเลยนะคะค่ะเราจะปอกหัวปลีแบบไหนนะคะที่จะไม่ให้ดำนะคะ ค่ะ หัวปลีที่เราจะปอกวันนี้นะคะก็สามารถทานกับน้ำพริกได้นะคะ หรือว่าจะทานกับผัดไทยก็อร่อยนะคะ ค่ะเมื่อเราปอกแล้วนะคะเราก็จะผ่าครึ่งหนึ่งนะคะ ค่ะเคล็ดลับการปอกหัวปลียังไงไม่ให้ดำนะคะ ค่ะนี่เลย ค่ะวันนี้เราจะมีวิธีการปอกด้วยกัน2วิธีนะคะ ค่ะการลอกก็เพื่อนๆสามารถลอกออกได้เลยนะคะว่าเราจะเอา ความ ขาวขนาดไหนนะคะ เราก็จะตัดตรงนี้นิดนึงนะคะหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะลอกเอาส่วนที่แข็งๆออกนะคะ เราก็จะได้หัวปลีที่ขาวๆแบบนี้นะคะ เราก็จะผ่านะคะ ค่ะหัวปลีก็สามารถทานกับน้ำพริกทานกับผัดไทยได้ก็อร่อยนะคะก็ทานกับน้ำพริกได้หลายๆเมนูเลยนะคะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะเราจะมา ดูวิธีการทำเลยนะคะ ค่ะเป็นกะละมัง ใส่น้ำ กะละมังใส่น้ำนะคะแล้วก็เทน้ำลงไปเลย ค่ะอันนี้ก็จะเป็นสูตรที่1นะคะแล้วก็จะบีบมะนาวนะคะอันนี้เป็นมะนาวซีกนะคะ บีบลงไปเลยมะนาวนะคะก็จะช่วยให้หัวปลีของเรานั้นไม่ดำนะคะ หัวปลีที่เราผ่านะคะแล้วก็เอามาแช่เลยนะคะ ค่ะเราก็จะได้หัวปลีที่ขาวๆน่าทานมากยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีที่2กันนะคะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นวิธีที่2นะคะ แล้วก็จะแบ่ง หั่นหัวปลี ตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ ค่ะก็จะได้ประมาณนี้นะคะค่ะเรามาดูวิธีที่2กันเลยนะคะ ก็เทน้ำสะอาด ลงไปเลย ค่ะวิธีที่2นี้นะคะเราก็จะใช้น้ำส้มสายชูนะคะ ค่ะน้ำส้มสายชูเราก็จะเทประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะ2ช้อนนะคะ ค่ะใช้น้ำส้มสายชูก็สะดวกนะคะ เวลามะนาวแพงนะคะแล้วก็จะใช้เป็นน้ำส้มสายชูแทนได้นะคะ ค่ะแบบนี้เราก็จะแช่ไปเหมือนกันนะคะแช่จนกว่าเราจะได้ ตามที่เราต้องการนะคะจะเอา ค่ะเคล็ดลับดีๆนะคะในการหั่นหัวปลีให้ขาวนะคะ หั่นหัวปลีด้วยกันก็มี2สูตรด้วยกันนะคะสูตรนี้ก็จะเป็นสูตรน้ำมะนาวนะคะสูตรนี้นะคะก็จะเป็นน้ำส้มสายชูนะคะสังเกตได้ก็จะมีความขาวเหมือนกันนะคะ ที่เราจะเอาไปทานนะคะแล้วก็เอาไปล้างน้ำเปล่าก่อนนะคะ ค่ะเพื่อล้างเอาน้ำมะนาวหรือเอา กลิ่นน้ำส้มสายชูออกก่อนนะคะ ค่ะแค่นี้เราก็ได้ปลีกล้วยขาวๆน่ารับประทานแล้วนะคะ ค่ะถ้าคลิปวิดีโอชุดนี้มีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครัวคุณวีด้วยนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอสวัสดีค่ะ